อันนี้ Wanatsanan จากเชียงใหม่เนาะ อันนี้วนัสจากเชียงใหม่ก็มาครับงานเกษตรมข ทอดกันสดๆตรงนี้ ทอดกันสดๆเลย มีให้ชิมไหมครับเนี่ย ชิมด้านนู้นเหรอ
ด้านหน้าครับผม มีพริกให้ชิมนะครับ
ไหนเอ่ยชิมตรงไหนเอ่ย นี่น้ำปูครับแมงดาธรรมดา ไหนพี่
พี่ชิมเลยครับ
ปกติอันไหนขายหมดก่อนพี่สามอัน
สองอย่างนี้ครับไล่ๆกันครับ
อ๋อแมงดากับธรรมดาใช่ไหม
ครับ
เราลอง original ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
อร่อย ไม่เผ็ดมาก ขายยังไงอะพี่ถุงเท่าไหร่
อ๋อนี้50 บาท
50 บาท
ครับนี่100นี่ก็35ครับนี่ขาย200ได้
แล้วพวกน้ำพริกอะพี่ น้ำพริกกระปุกละ30
ถุงละ30 บาททุกอย่าง30 บาท
อร่อยอร่อยอร่อยผมเอาแค่หมู เอาแค่หมูถุงหนึ่ง
ถุงนึงแถมให้พี่แล้ว
ไม่ไหวยังไปชิมอีกแซ่บ ครับขอบคุณครับพี่ผมแซ่บครับ Wanatsanan ของจริง